2 React ชาวเน็ตหลังลิซ่าติด1ใน10คนดังที่ต่างชาตินึกถึงเมื่อพูดถึงเกาหลีใต้ มีเรื่องให้แฟนๆชาวบลิงได้ภูมิใจกันอีกครั้งครับสำหรับไอดอลสาวอย่างลิซ่า blackpink หลังจากเป็น1ใน10คนดังที่ติดในโพลคนดังเกาหลีใต้ที่ชาวต่างชาตินะครับนึกถึงเมื่อพูดถึงประเทศเกาหลีใต้โดยลิซ่านั้นติดในอันดับที่7ในขณะที่นำในวง BLACKPINK นะครับติดในอันดับที่2ซึ่ง10อันดับนั้นครับมีดังต่อไปนี้อันดับ1นั้นตกเป็นของกลุ่มบอยแบนด์ BTS ส่วนอันดับที่2ครับเป็น BLACKPINK ลำดับที่3นั้นเป็นซนฮึงมินนักกีฬาฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ที่ตอนนี้เขาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับ4ครับยุน ซอกยอลประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนปัจจุบัน อันดับที่5อีมินโฮนักแสดงชายหน้าหล่อจากเกาหลีใต้ อันดับที่6นะครับมุนแจอินอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้และอันดับที่7ครับลิซ่า blackpink สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ครับตรงนี้เพื่อนๆต้องขีดเส้นใต้แดงๆไว้เลย อันดับที่8ตามมาด้วยไซครับศิลปินเดี่ยวชาวเกาหลีใต้อันดับที่9หนุ่มจองกุก BTS ครับสมาชิกบอยแบนด์เกาหลีใต้ และอันดับที่10นั้นตกเป็นของนักแสดงหญิงอย่างซงฮเยเคียวนักแสดงจากเกาหลีใต้ ด้านคอมเมนต์เกาหลีใต้นะครับพูดถึงประเด็นนี้เป็นเช่นไรนั้นครับก็มีออกมาบอกว่าลิซ่าไม่ได้ดังในเกาหลีนะแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะมีแฟนต่างชาติมากมายไม่ว่าลิซ่าจะไม่ใช่คนเกาหลีแต่เธอก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งชาติฉันขอขอบคุณเธอมากทำไมล่ะต้องลิซ่าคิมยุนนาหรือนักสเก็ตน้ำแข็งระดับโลกล่ะลิซ่าติดคนเกาหลีต้องรู้สึกยังไงมันน่าทึ่งมากที่ลิซ่าติดอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเมื่อเรานึกถึงเกาหลีเหนือเราจะนึกถึงคิมจองอึนก่อนแต่เมื่อถามชาวต่างชาติว่านึกถึงเกาหลีใต้นึกถึงใครกลับนึกถึงลิซ่าแล้วเพื่อนๆชาวซูเปอร์สตาร์ดาราล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยครับชาวเน็ตจับผิดภาพลิซ่าหรือเฟเดริกจะพาไปเที่ยวบ้านเกิดที่ฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้ครับซุปตาสาวอย่างลิซ่า blackpink เธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนที่ฝรั่งเศสแบบชิลๆให้แฟนคลับนั้นครับได้เห็นผ่านอินสตาแกรมของเธอและก็ล่าสุดครับหลายคนนั้นบอกว่าสังเกตรูปให้ดีๆรูปวาดจากฝีมือของเด็กๆซึ่งจะแตกต่างจากภาพอื่นๆที่ลิซ่านำมาลงหลายคนนะครับก็คาดเดาว่าภาพวาดฝีมือเด็กๆเหล่านี้ครับน่าจะเป็นหลานของเฟเดริกหรือเปล่าหรือน่าจะเป็นภาพจากที่บ้านของคุณนาตาลีและคุณอองตวนซึ่งเป็นพี่ชายของเฟเดริกนั่นเองลองให้สังเกตลายเซ็นรูปแมวหัวใจรูปแรกถ้าใช่อย่างที่คาดเดาๆกันจริงแม่งานนี้ก็กรี๊ดกันเลยจ้าต้องขอผู้รู้แล้วล่ะครับเข้ามาดูให้หน่อยบอกแอดด้วยนะครับว่ามันจะใช่อย่างที่เราคิดกันหรือเปล่า
Hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time.